สวัสดีครับสำหรับร้าน MY ลับแต่ว่า MY รู้ อี พี นี้เรามาอยู่กันที่ร้านอีสานเดิมย่านสุวรรณภูมิ ร้านอาหารสไตล์อีสานที่มีทำเลอยู่ใกล้สนามบินสุวรรณภูมิ จุดเด่นของร้านนี้นี่นะครับ นอกจากอาหารจะอร่อยแล้ว เรื่องวิวก็อร่อยไม่แพ้กันครับ ใครที่แวะมากินจะได้เห็นเครื่องบินบินผ่านบินลงเรียกได้ว่าเป็นไฮไลท์เลยนะฮะ ส่วน อี พี นี้ผมติดธุระครับ เลยส่งไอ้โบกับน้องนุ้ยไปลุยแทนก่อนนะฮะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้เราอยู่กับรายการร้าน MY ลับแต่ว่า MY รู้นะครับ และวันนี้เราก็มาอยู่ที่ร้านอีสานเดิม
สุวรรณภูมิค่ะแน่นอนค่ะ
ต้องมีสุวรรณภูมิด้วยใช่ไหมครับ
เพราะอะไรรู้ไหมคะ
เพราะอะไรครับ
ฉากหลังเรานะคะ เครื่องบินขึ้นและเครื่องบินลงค่ะ <chuckles> อาใช่ค่ะ
เออใช่ผมเห็นเครื่องบินขึ้นขึ้นลงตอนเย็นใช่ไหม
เป็นสัญลักษณ์เลยนะคะ
อ๋อ
มาร้านนี้ถ้ามองไม่เห็นเครื่องบินมาไม่ถึงค่ะ
พี่ซื้อวิวก่อนหรือว่าซื้อร้านก่อน
อะ ก่อนอื่นที่จะตั้งร้านเราต้องซื้อวิวก่อนค่ะ
อ๋อพี่คือพี่ซื้อเครื่องบินให้บินขึ้นบินลงให้ลูกค้าดูเล่นอะไรอย่างเงี้ยโอ้โหร้านนี้ไม่ธรรมดานะครับผม
<chuckles> ใช่ ใช่ใช่ค่ะ แน่นอนไหมคะ
แล้วนี่พี่แนะนำตัวหน่อยว่า
อืม
ค่ะ
ชื่อ
สวัสดีค่ะ ชื่อเปิ้ลค่ะ อ่า เป็นคนดูแลนะคะ ที่ร้านอีสานเดิมสุวรรณภูมิที่นี่ค่ะ
ร้านอีสานเดิมมันมันมีหลายสาขาใช่ไหม
ใช่ค่ะแต่ว่าในในส่วนที่พี่ดูแลกับครอบครัว
อ๋อแต่ของพี่นี่คือเป็น
ก็คือจะเป็นที่สุวรรณภูมิตรงลาดกระบังตรงนี้
อ๋อ
ค่ะ ใช่ตรงนี้นะคะก็จะเป็นธุรกิจของครอบครัวของเราเองซึ่ง
อ่า
เราอยู่ตรงลาดกระบังเนี่ยมาเป็น สิบ ปีแล้วค่ะ ถ้ารวมทั้งหมดก็ประมาณ สิบสอง ปี แต่ว่าด้วย ณ ปัจจุบันเราย้ายจากที่เดิมนะคะ ซึ่ง เอ่อ หมดสัญญาเช่าที่ไป ก็มาตั้งตรงนี้ได้
อ๋อ
ปีที่ สอง แล้วค่ะ
ร้านอีสานเดิมสุวรรณภูมิ จุดเริ่มต้นของร้านนี้ก็มาจากคุณพ่อที่หลงใหลและรักในการทำอาหารอีสาน จนกลายมาเป็นร้านอีสานเดิม และร้านนี้ก็ถูกส่งต่อมาให้คุณเปิ้ล ดูแลและพัฒนาต่อเรียกว่าเป็นธุรกิจของครอบครัวเลยล่ะครับ แถมยังมีเมนูมากกว่า สองร้อย เมนูให้เลือกสรร ตั้งแต่ส้มตำหมูกระทะไปจนถึงสเต็กเลยล่ะฮะ เรียกได้ว่าเป็นร้านที่ครบเครื่อง ผมยังไม่รู้เลยว่าต้องมากี่ครั้งถึงจะลองครบทุกเมนูกันนะครับ
แล้วนี่คือพี่เปลี่ยนรุ่นต่อรุ่นหรือว่านี่เป็นรุ่นที่เท่าไหร่แล้ว
ก็ อ่านี่ นี่ถือว่าเป็นรุ่นลูกนะคะ แต่ว่าตอนนี้ก็ยังมีคุณพ่อคุณแม่ช่วยกันทำอยู่ค่ะ เราก็ดูแลช่วยกันนะคะ
อ๋อ
ก็ถือว่าเราก็ยังเป็นกำลังหลักให้ท่านอยู่ อย่างเงี้ยค่ะใช่ค่ะ
อ๋ออ๋อครับผม
แต่เหมือนจุดเริ่มต้นนี่เริ่มมาจากพ่อไหมคะ หนูเคยหนูได้ยินมาแว่ว
ใช่ค่ะใช่ค่ะ เริ่มมาจากคุณพ่อคุณแม่เลยนะคะ ที่เขา เอ่อ สร้างชื่อคำว่าอีสานเดิมขึ้นมาแล้วหลังจากนั้นก็
ๆอ่า
อ่า ขยายสาขาไปก็จะมี อ่า คนดูแลไปนะคะ แต่เราก็ยังใช้แบรนด์นี้อยู่ แต่ว่าด้วย ณ ปัจจุบันก็คือเราก็มาเน้นหลักที่ตรงสุวรรณภูมิตรงนี้ค่ะ
อ่ะแล้วอย่างพี่เนี่ยเปิดร้านที่แล้วมาสิบปีร้านนี้สองปีพี่บอกว่าตรงนี้คือที่เปล่าเลยปะ
อา ค่ะ ใช่ค่ะ เป็นป่ากกเลยก็ว่าได้ มาถมที่เอง มาถางเองนะคะคุณพ่อใช่
ก็คือตรงนี้เป็นป่าหมดเลย
เป็นป่าหมดเลยค่ะ
อ๋อ
ก็เลยเอ่อ มาบริหารจัดการกัน คือเริ่มเอาเป็นว่าเราอย่าเรียกว่านับศูนย์เลยค่ะ มันติดลบดีกว่า เราต้องมาเริ่มกันใหม่เริ่มใหม่ทุกอย่าง
อืมตั้งแต่ถมที่ถางป่าทุกอย่าง
ใช่ ใช่ค่ะใช่
ย่า
โปรโมทคุณเริ่มใหม่หมดเลย
นี่ยังถางไม่หมดเลยนะโกข้างหลังยังมี
ใช่
ยังยังถางไม่
<chuckles> ว่าง
แปด
หมดเลย
ไหมคะว่างไหมคะ
ไร่อ่ะ
รับจ็อบไหมคะ
ได้ครับพี่ได้ครับพี่ช่วงนี้ผมร้อนเงินด้วย
ได้นะคะ โอเคค่ะ โอเค
<laughs> อ่ะแล้วอย่างนี้แบบรู้สึกมันเป็นอุปสรรคไหมว่าแบบเฮ้ยถ้าเกิดเราย้ายมาปุ๊บ
อืม
แล้ว
คนอาจจะไม่รู้บ้างนู่นนี่เราต้องเริ่มใหม่
โอ้โฮ อาจจะไม่รู้
เป็นอุปสรรคไหม
อีก
กังวลค่ะ ยอมรับว่ากังวล ก็ ก็คุยกับคุณพ่อคุณแม่ แต่เราก็มั่นใจว่าฐานลูกค้าเราอะมีอยู่แต่
อ๋อ
เราจะทำยังไง โจทย์ โจทย์แรกคือเราจะทำยังไงให้เขาตามเรามา
อืม
อ๋อ
ก็ อ่า มีหลาย ๆ คนที่รู้จักกัน บางทีลูกค้าบางท่านที่เป็นลูกค้าเก่าเขาก็ใช้การแบบบอกปากต่อปากอืมใช่ค่ะ
ปากต่อปากใช่ไหมอืม
ซึ่งซึ่งตอนเนี้ยลูกค้าเก่า ๆ กลับมาให้เรา เอ่อ ได้ ได้เห็นหน้าได้คุ้นเคยเนี่ย ก็ ก็เยอะเหมือนกันนะคะเยอะเหมือนกัน
อืม
ช่วงแรกก็มีค่ะ แต่พอหลัง ๆ ไปเราก็ เอ่อ ทุกอย่างมันเข้าที่เข้าทางแล้วอะไรแล้ว ทุกคนก็เริ่ม เริ่มกลับมา แล้วก็เริ่มมาเยี่ยมเยือนเราเหมือนเดิม
อ๋อ
แล้วอบอุ่นค่ะ อย่างที่บอกอืม
อืม
บางทีการทำธุรกิจมันอาจจะไม่ใช่เรื่องของเงินทองเพียงอย่างเดียว แม้ว่าเราจะเหนื่อยท้อยังไง ถ้าได้ทำกับคนที่เรารัก คนที่คอยให้กำลังใจเรา ไม่ว่าจะเป็นคนในครอบครัว หรือลูกค้า มันอาจจะเป็นรางวัลที่มีมูลค่ามากกว่าเงินทองอีกนะครับ ความรู้สึกของผมที่ได้สัมผัสจากร้านนี้ คือความอบอุ่นครับ ความอบอุ่นที่คนในร้านมีให้กันและกัน และพร้อมที่จะช่วยกันสร้างร้านนี้ให้ดียิ่งขึ้น
อาหารรสชาติถูกปาก
ราคาไม่ได้แรงมากค่ะ
สนุกดีครับ แล้วก็อาหารอร่อยด้วย
เป็นภาพที่ผมเห็นและประทับใจมากครับ ผมไม่ได้เห็นครับ ผมดูจากฟุตเทจ
แล้ว
ใช่ค่ะ
งี้พี่รู้สึกแบบเหนื่อยหรือว่าท้อบ้างไหม มันต้องมีวันที่รู้สึกว่า เฮ้ย เราไม่มีแรงที่จะตื่นมาทำงานเลย หรือว่าอะไรอย่างเงี้ย
อืม
มีบ้างไหม?
มันต้องมีอยู่แล้วนะคะ ในชีวิตของคนเรากับการที่เราดำเนินธุรกิจแบบนี้ แล้วเราเป็นเจ้าของธุรกิจด้วย อย่างเงี้ยค่ะ แต่เพียงแค่ว่าเราอะจะจัดการในจุดนั้นน่ะให้มันได้ดีแค่ไหนนะคะซึ่ง
อืม
ซึ่ง ณ ตอนเนี้ยคือคุณพ่อคุณแม่เรายังอยู่ ทุกคนยังอยู่
อา
ยังสู้ด้วยกัน ยังทำงานร่วมกัน โอเคล่ะ มันก็เป็นสิ่งดี ๆ สิ่งหนึ่งที่ว่าเราหันไปเรายังมองเห็นเขาอยู่
อ๋อ
ก็เก็บกำลังใจส่วนหนึ่งนะคะ เวลาที่เราเกิดท้อเกิดอะไรก็โอเคล่ะ ถ้ามันเหนื่อยกายพักหน่อยก็หาย แต่ถ้าเหนื่อยใจเราก็ต้องจัดการตรงนั้นไปให้ได้เร็วที่สุด เอาเป็นว่ากำลังใจมันเยอะ
อ๋อกำลังใจเยอะเนาะ
อา ใช่
มีทั้งว่า
ค่ะกำลังใจไม่เยอะนี่ลาดกระบังกับ สิบสอง ปีที่นี่ก็ไม่ได้
คือสิ้นแล้ว
เออ เป็นไง
อาใช่ไหมคะ ใช่ไหม
คำถามสุดท้ายค่ะพี่เปิ้ล
ค่ะ
โกถามมาดิ
อย่างพี่ พี่เปิ้ลเนี่ยทำมาทั้งหมด สิบสอง ปีใช่ไหมโอ้โฮ
อืม
ใช่ค่ะใช่
เจออุปสรรคมากมาย อยากให้เปิ้ลพูดถึงคนที่แบบ เฮ้ย อยากทำร้านอาหารบ้าง
อืม
ที่แบบเพิ่งเริ่ม สตาร์ตอัป หรือว่ามี มีความคิดที่จะแบบเปิดร้านอาหาร อย่างเงี้ย เปิ้ลมีเคล็ดลับ
อืม
หรือว่ามีอะไรแนะนำคนที่แบบว่าพร้อมที่จะเปิดร้านอาหาร อะไรอย่างเงี้ย หรือว่ามองเห็นปัญหาอะไรบ้าง อะไรอย่างเงี้ย
ธุรกิจร้านอาหารนะคะ คือเป็นธุรกิจที่คนสนใจกันเยอะที่จะเปิดนะคะ
อืม อาใช่
คืออาจจะด้วยทั้งความรักความชอบและความที่อยากจะเปิด เปิ้ลก็อยากจะบอกทุกๆคนว่า ไม่ว่าคุณจะเพิ่งเริ่มหรือว่าจะยังไงก็ขอให้มีกำลังใจเยอะๆค่ะ และทำสิ่งที่คุณต้องการที่จะทำให้ดีที่สุด มันอาจจะมีอุปสรรคบ้างค่ะ มันเป็นเรื่องปกติเลย
อืม อืม
ถ้าเราทำออกมาดีทุกอย่างมันก็จะดีตามมาค่ะ ใช
ใช้ความรักก่อน
่ค่ะ ใช่ใช้ความรัก
อืม
อืม
ก่อน แล้วทุกสิ่งอย่า
และทำมันอย่างเต็มที่
ทำอา และสิ่งดีๆก็จะตามมา
อาอย่างงี้ครับรสชาติอาหารมันก็เหมือนกับรสชาติของชีวิตเนี่ยแหละครับ
เปิ้ลเชื่ออย่างนั้นค่ะเชื่ออย่างนั้น ถูกค่ะ
ที่จะให้มันเข้มข้น หรือว่ามันจะยังไง เราก็ต้องทำให้มันอร่อย
อ่า
ใช่
นะ
ใช่ค่ะ
ใช่
ยังไงก็ขอขอบคุณคุณเปิ้ลมากๆเลยนะครับที่มาให้พวกเราได้พูดคุยแถมยังสร้างกำลังใจให้กับพวกเราได้อีกด้วยนะฮะ
เมื่อกี้คุยกับพี่เปิ้ลเสร็จแล้ว จริงๆอ่ะอยากนั่งกินอย่างนี้เลยพี่
ทำไมหิว
เล่นอะไร ก็หิวไง ก็หิวไง
อ๋อ
ส่วนเมนูที่คุณเปิ้ลเลือกสรรมาให้พวกเราเนี่ยบอกเลยครับว่าเด็ดทุกอย่างมาเริ่มจากเมนูแรกกันเลยครับยำระเบิดเป็นยำที่เล่นใหญ่ใส่เต็มที่อัดวัตถุดิบถึงแปดอย่างมาอยู่ในจานเดียวและด้วยความที่รสชาติของมะนาวสดแต่ละลูกไม่เหมือนกันทางร้านเลยต้องชิมทุกครั้งก่อนเสิร์ฟถึงมือลูกค้าเรียกได้ว่าใส่ใจทุกรายละเอียดจริงๆครับ
จริง
คือมีมีปู มีหอย มีหมูยอ
หมูยอ
มีไส้กรอก มีไข่แดง
เป็นไงพี่
หนูกิน
หอย อืม
รอหนูรอดูหนูแพ้ปูเลย
อ๋อพี่เพิ่งรู้ว่าพี่โบกับตานี่ไม่กินปลาร้าทั้งคู่เลย
ไม่กิน
กินนี่กิน
อ๋อพี่กิน
เออหนูว่าไม่กิน
กิน ชอบมาก
ปดีนะพี่ไม่ขาว
อืมไม่
อันนี้ไม่ขาวจริง
ดูนี่ดีกว่า ดูปู
อืม
ตัวแบบ
ถ้าแบบอย่างเงี้ยของสดอ่ะ
อืม ชอบมาก
อืม
เมี่ยงปลาเผา นอกจากปลาที่สดแล้วจุดเด่นอีกอย่างคือน้ำจิ้มที่จัดมาให้เลือกจิ้มถึงสามรสชาติ ถ้าคุณชอบรสชาติเปรี้ยวเผ็ดก็จิ้มซีฟู้ดแต่ถ้าคุณชอบรสหวานที่แอบแซ่บก็มีน้ำจิ้มถั่วตัดให้ลองบอกเลยครับว่าทีเด็ดเนื้อคลุกฝุ่นรสชาติของเมนูนี้คล้ายๆกับลาบนี่แหละฮะแต่มีจุดเด่นอยู่ที่กลิ่นหอมของสมุนไพรที่เอามาคลุกเคล้ากับตัวเนื้อย่างที่ย่างมาอย่างพอดีทางร้านยังเลือกใช้ซีอิ๊วขาวแทนน้ำปลาเพราะอยากให้มีความนัวกลมกล่อมขึ้นด้วยล่ะครับยำชะพูกรอบด้วยความอยากรู้อยากลองของทางร้านเลย develop จากยำผักบุ้งกรอบที่เปลี่ยนมาใช้ใบชะพูแทนทำให้มีความหอมความมันความกรอบสามารถทานเป็นเมี่ยงได้กินเล่นก็ได้ยิ่งทานคู่กับน้ำยำที่มีกุ้งและหมูสับก็ขอบอกเลยครับว่าหยุดไม่ได้
นี่เมี่ยง
เมนูนี้เมนูนี้
อะไรใบชะพูเมี่ยง
นี่ในในน้ำนี่มันก็จะมีพวกหมูสับไข่ แล้วก็กุ้ง
กุ้ง อืม พี่กลัว กลัวเขาไม่รู้ว่าอร่อยเหรอพี่ ไหนฟังเสียงกรอบดิพี่
ใบอะไรนะ ใบฮะพู
ชะพ
ใบชะพูทอดกรูอบ
หมูกรอบอร่อยจริง
อืม
ตอนนี้ก็ยังกรอบอยู่ใช่ไหม
นอม
ทอดไว้นานแล้ว
รสชาติมันเป็นยังไงอะโก
อืมอืม
เมื่อกี้คืออะไร
รสไฟดูด อร่อยเหมือนรสไฟดูดเลย ใบชะพูมันจะมีความอมหวานนิดๆแต่ว่ามันมีความกรอบแล้วมันเจอแบบ
อ่า
รสเผ็ดอันเนี้ยรู้สึกเข้ากันนะ
อ่ะ
ต้มยำปลาคัง เมนูขายดีของทางร้านปลาคังสั่งตรงมาจากฟาร์มที่เชียงใหม่บอกเลยครับว่าตัวโคตรใหญ่มีน้ำหนักถึง เจ็ดแปด กิโลด้วยวัตถุดิบที่สดใหม่รสชาติเข้มข้นทำให้เมนูนี้ขายดีจนลูกค้าติดใจไปตามๆกันเลยล่ะครับ
เมื่อไหร่จะถึงปูปูดองอ่ะ
ปูดองเหอะ
หมดเมื่อไหร่จะปู
อ่าปลาปูดอง
เดี๋ยวนะครับ
คุณสลิดคุณสลิดดูไว้
อือหือ
หวานเจี๊ยบ นุ่มๆเลยอ่ะ
อืม
สดไหมสดไหม
สดดิ มีหลอดไหม อยากเอามา ดูดน้ำอ่ะแบบเสียดาย
จริงๆนะเดี๋ยวหนูให้พี่ตากล้องมากินด้วยเขามือสั่นหมดแล้ว
อืมสงสารตากล้องนี่มือนี่มือสั่นเพราะว่ามือไม่นิ่งหรือว่าหิวครับ
ใช่ไหมพี่ป๊าพูดเออ
หิว
หรือว่าแผ่นดินไหว
บอกเลยหิวมาก
หิวนะ
หนูอยากกลับบ้าน
อยากอยากอยากกินอยากกิน
<laughs> โอเค
ผมลังเลแล้วตอบไม่ถูกเลย
มาพี่มากินด้วยกันก่อน
เดี๋ยวขอตัวไปกินอาหารรสชาติอร่อยๆก่อนถ้าคนที่อยากกินเนี่ยมาที่ร้านนี้ได้เลย
เอาตัวไปกิน
ถ้ากินแล้วอ่ะเราต้องกินกับเครื่องดื่ม สีฟ้าคู่ใจชาวเราเฮ้ยอะไรอ่ะ
ไม่ยอมหัน
เอาไม่ อุ้ยอันนี้ก็ไม่รอชนเลยอะ
อ่าโอเค
ไปแล้วค่ะ เจอกัน
ปิดปิดด้วย